วันนี้เราจะมาผัดปลาดุกพริกแห้งกันนะครับนี่ผัดหอมแล้วก็ใส่ปลาดุกเป็นลงไปเลยนะครับ นี่ ลงไปนะครับ ใส่ปลาดุกลงไปแล้วก็ตามนี่เลยครับ พริก ใบมะกรูด ตะไคร้ซอยนะครับดับกลิ่นแล้วก็เพิ่มความเผ็ดนะครับ นี่ช่วงนี้เราก็ปรุงรสไปเลยนะครับ อาหารสูตรไม่ตายตัวนะครับโอ้ ผงชูรสลงไป รสดีลงไป เกลือลงไปนะครับโอโทษทีพูดผิดนี่รสดีลงไป น้ำมันหอยลงไป ไม่ใช่ว่าโอ้ยมึงทำไม่เป็นมาสอนกูทำนู่นนี่นั่นนะครับอันนี้สูตรไม่ตายตัวนะครับผมชอบสไตล์นี้นะครับลองกินได้เลยเพื่อนๆนี่ ปรุงเครื่องเราก็นี่ เข้าให้เข้ากันครับ นี่ครับน่ากินไหมครับ เริ่มสุกแล้วเพื่อนๆนี่ไง นี่ครับสูตรนี้ไม่คาวนะครับเราเอาปลาดุกไปล้างน้ำเกลือก่อนนะครับ นี่ล้างน้ำเกลือกับแป้งมันนะครับนี่รับรอง นี่ครับ โอ้เริ่มหอมแล้ว ชิมเลย อือหือ เจ๋วทีเดียวเลยพอดีเลยนะครับ ผัดปลาดุกพริกแห้งนะครับ ผัดปลาดุกพริกแห้งเผ็ดๆเลยนะครับ สไตล์กับแก้มก็ได้หรือ พวกสายจวด สายดื่มนะครับนี่กับแก้มได้นะครับเราก็ผัดนะครับเริ่มได้ที่ยังโอ้โหเริ่มได้ที่แล้วโอ้โหเพื่อนๆนี่ไง กำลังสวยเลยนี่ไง โอ้โหน่ากินไหม นี่ ชิ้นใหญ่ๆเลยครับ ผัดปลาดุกพริกแห้งนะครับนี่ โอ้โหเป็นไงเพื่อนๆ ชิมก่อน อือหือแจ๋วเลย สุกแล้วเราก็ใส่ใบกะเพราบ้านนะครับ อันนี้ใบกะเพราบ้านแท้ๆเลยครับนี่ มาจากต่างจังหวัดนะครับนี่ ผัดปลาดุกพริกแห้งนะครับเพื่อนๆนี่ไงโอ้โหเป็นไงโอ้หอม โอ้หอมจริงเพื่อนไม่ใช่คอนเทนต์นะครับนี่ ไม่ใช่คอนเทนต์เลยครับโอ้โห แกงปลาดุกจริงๆนะครับนี่ ผมบอกแล้วนะครับอาหารสูตรไม่ตายตัวนะครับแล้วแต่สูตรไหนก็สูตรใครนะครับนี่แต่ผมชอบสไตล์แบบนี้นะเพื่อนๆลองชิมดูนะครับ แซ่บสุดยอดโอ้หอมใบกะเพรา อือหือกลิ่นหอมทะลุจอเลยนี่ อือหือ ทำแบบไม่ง่ายนะครับ ใส่แต่ใบกะเพรานะครับผมไม่เน้นผักนะครับ นี่ใส่ใบมะกรูดใส่นี่นิดหน่อยนะครับ ผัดปลาดุกพริกแห้ง นี่ไงเพื่อนๆน่ากินไหมครับนี่ปลาดุกชิ้นใหญ่ๆนะครับปลาดุกนา ล้างน้ำเกลือสะอาดนะครับนี่ โอ้โหหอมใบกะเพรา ชิมอีกทีโอ้สุดยอดเผ็ด อือหือ สุดยอด อือหือ ข้าวสวยแล้วร้อนนะผู้ชม เลยมากับน้ำเก๊กฮวยตอนเย็นๆอือหือ โอ้เด็ด ลองทำดูนะครับ ถ้าใครมีสูตรไหนดีๆก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมนะครับนี่ถ้าใครมีสูตรบอกเอ้ยมึงทำไม่เป็นนู่นนี่นั่นนะครับคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับ